สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำการทำ ข้อมูลจาก การเก็บข้อมูลจาก Google Form แล้วก็ แยก Sheet ให้เราโดยอัตโนมัติ นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือเราจะเก็บข้อมูล ครูนะคะ ซึ่งในสังกัดเรามีอยู่ สามสิบเก้า โรงเรียน เราก็จะแยกให้ได้ทั้ง สามสิบเก้า โรงเรียน ก็คือ
Wow.
สามสิบเก้า ชีตไปเลยนะคะ เรามาดูว่าขั้นตอนการทำทำยังไงนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องสร้างฟอร์มจาก Google Form ก่อนเนาะ ว่าเราจะเก็บข้อมูลอะไรนะคะ แล้วเราก็ จำให้ได้ว่า มีหัวข้ออะไรบ้าง นะ ถ้าจำไม่ได้ก็แค่เปิดกลับมาดูแค่นั้นเองนะคะ มันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามา ลองดูไปพร้อมๆกันนะ เทคนิคมันอาจจะมีหลากหลายเทคนิคแหละนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่จะเอามาแนะนำเพื่อนๆนะ หรือเพื่อนๆอาจจะมีเทคนิคอื่นๆอยู่ก็ลองดูนะคะ อะพอเราได้ฟอร์มแล้วนะคะ เราก็ไปตรงชีตเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเพื่อความสะดวกนะคะ อันนี้ก็คือสรุปมาให้เลยก็คือ เอ่อเราแยกชีตมาให้ละ มีทั้งหมด สามสิบเก้า ชีตเนาะ เราจะสังเกตเห็นว่า แผ่นงานแรกเนี่ยเป็นแผ่นงาน มันจะเป็นแผ่นงานรวมก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปเพิ่มชีต ทั้ง สามสิบเก้า ชีตเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็สร้างไปนะคะ ให้มันครบทั้ง สามสิบเก้า โรงเรียน พอเราจะแยกข้อมูลซึ่งบางโรงเรียนคุณครูก็จะมีเป็นร้อยคน บางโรงเรียนก็จะมี ห้าสิบ คน เพราะงั้นถ้าเรารวมไว้อันเดียวมันก็จะนานไปนะ วิธีการเพิ่มชีตก็แค่ไปคลิกบวกนะคะ ก็ เปลี่ยนชื่อนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แต่พอดีเราสร้างไว้แล้วนะ สามสิบเก้า โรงเรียนเราก็ ไม่ต้องเอานะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ขั้นตอนของเราก็ เขียน เขาเรียกอะไรดี เขียนโค้ด จะเรียกว่าเขียนโค้ดไหม เขียนคำสั่งนะ ต้องเรียกว่าเขียนคำสั่งนะคะ ก็ลองดูว่าเราจะเขียนคำสั่งอะไรบ้างเนี่ยค่ะ คำสั่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พิมพ์คำสั่งตามนี้เลยนะคะ อ่า เราก็ แค่ ก๊อปคำสั่งเนี่ยค่ะ ไปไว้ ทุกชีต ที่เราต้องการให้เขาแยกข้อมูล นั่นก็คือ สามสิบเก้า ชีตนั่นเองนะคะ แต่ต้องเปลี่ยนชื่อโรงเรียนด้วยนะ ชื่อโรงเรียนจะต้องตรงกัน ลำดับชื่อโรงเรียนอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องตรงกันนะคะ ชื่อโรงเรียนก็ต้องพิมพ์ อาจจะต้องให้มันตรงกันนิดนึง เพื่อที่จะได้ แยกข้อมูลได้ถูกต้องนะคะ ก็คือก๊อป แผ่นงานแรกนะคะ มาเพื่อที่จะมาเขียนคำสั่ง นะคะ แล้วก็ ต่อด้วยข้อมูลที่เราพิมพ์เลยนะคะ ว่ามี ตัวอะไรบ้างนะคะ เพื่อนก็ลองขยายดูแล้วกันเนาะ อ่านะคะ ก็จะมีอยู่ ห้า ข้อมูลที่เราจะเก็บข้อมูลนะคะ ส่วนข้อมูลที่เราจะแยกก็คือข้อมูล C นั่นก็คือโรงเรียน เพราะฉะนั้นเวลาการเขียนคำสั่งก็ต้องดูช่องให้ถูกต้องว่า อ่า มันคือข้อมูลอยู่ตรงไหนนะคะ อ่า คำสั่งที่เราจะเขียนนะคะ ก็ตามนี้ ทีนี้ในช่องที่เราจะแยกข้อมูลก็คือช่อง C นะคะ นั่นก็คือแต่ละโรงเรียนนั่นเอง เราก็มาเปลี่ยนตรงช่อง C นะคะ ก็หลังจากนั้นก็ก๊อป เหล่านี้นะคะ ก๊อปคำสั่งนี้ไปให้อยู่ตรง คำสั่ง ให้ครบทุกชีตนะคะ ให้ครบทุกชีต ก็คือ สามสิบเก้า ชีต แต่อย่าลืมเปลี่ยนชื่อโรงเรียน เปลี่ยนชื่อข้อมูลแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ ก็ก๊อปไปเรื่อยๆนะคะ ก๊อปให้ครบทั้ง สามสิบเก้า โรงเรียน ในช่วงนี้เราก็จะ ไปแบบเร็วๆแล้วกันนะคะ อ่ะ พอได้แล้วนะคะ พอได้แล้วก็ ดูว่าครบทุกโรงเรียนไหมนะคะ ลองเช็คดู ถ้าได้แล้วนะคะ ได้แล้วเราก็จะ ลองส่งลิงก์ดู ข้อมูลนี้ก็คือเราเก็บ สี่หัวข้อนะคะ ลืมไปนะคะ ไม่ใช่ห้านะคะ ห้ามาเพิ่มทีหลังนะคะ อ่า เราก็ส่งลิงก์นะคะ ส่งลิงก์ไปได้เลยนะคะ ก็คัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปแล้วก็ลองกรอกข้อมูลดูนะคะ ว่าเขาจะแยกชีตให้เราไหมนะ ลองดูนะคะ อ่า อันนี้ก็จะลองสุ่ม นะคะ ลองสุ่ม ใส่ชื่อโรงเรียนไปเลือกเลือกไปบางโรงเรียนนะคะ อ่า เราเราเปิดที่หน้าชีตแรกก่อนนะ อ่า แผ่นแรกอะเข้ามาแล้วนะคะ งานเข้ามาแล้ว แล้วก็บอกด้วยว่าชื่อโรงเรียนชื่ออะไรนะคะ เราจะแยกตรงข้อมูล C เนาะ อ่า เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่าชื่อโรงเรียนชื่ออะไรนะคะ อ่า ก็ลองกรอกดูอีกหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วเราค่อยไปดูว่า เอ่อ เขาจะแยกชีตให้จริงหรือเปล่านะคะ ตามคำสั่งที่เราเขียนไปนะคะ อยู่ในช่วงกรอกข้อมูลอยู่นะคะ อ่ะ ได้มาข้อมูลสองชุดแล้วนะคะ ก็ ทีนี้เราก็ลองไปเช็คดูค่ะว่า อ่ะ โรงเรียนอื่น จะมีข้อมูลขึ้นมาไหม หรือโรงเรียนที่เรากรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ย จะมีข้อมูลอยู่ในโรงเรียนนั้นไหมนะคะ เราก็ลองเช็คไปนะคะ อ่ะ โรงเรียนแรกไม่มีนะคะ ก็เช็คไปเรื่อยๆค่ะ เช็คไปเรื่อยๆนะคะ อ่าเราก็ไปดูชื่อโรงเรียนที่เรา ตั้งใจที่จะกรอกให้เขาแยกข้อมูลอยู่ในโรงเรียนนั้นนะก็มีข้อมูลที่เราต้องการแล้วนะคะ อ่าก็ลองเช็คไปอีกค่ะว่ามี อาจจะแอบไปโผล่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองเช็คไปดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเนาะ อ่ะมาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้ว อ่าโอเค อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ ไปเจอมานะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งานบ่อย อันนี้เราก็ใช้งานบ่อย เราก็เลย หยิบมาแนะนำเทคนิคดีๆให้เพื่อนๆได้ลอง เอาไปใช้ดูนะคะ หรือเพื่อนๆ ที่มีเทคนิคอื่นๆ ที่มากกว่านี้ก็มาแชร์กันมาแบ่งปันกันได้นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่เรียนรู้นะคะ เราก็ อ่านะคะโค้ดเอ้ยไม่ใช่โค้ดค่ะ เอ่อ คำสั่งนะคะคำสั่งประมาณนี้เลยนะคะคำสั่งประมาณนี้เลย อ่าเพื่อนๆก็ลอง ลองทำดูนะคะ ถ้าไม่ลองทำก็จะไม่รู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ลองทำดูเนาะ อ่าอันนี้ก็คือ ฟอร์มที่เราได้ก็จะมีข้อมูลในฟอร์มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สามารถเก็บข้อมูลได้แยก Sheet ให้เราด้วย ถ้าเราไปรวม Sheet เดียวกัน มันข้อมูลเยอะมากนะคะ ข้อมูลเยอะมาก อันนี้ก็ เก็บแยกเป็น Sheet ไปเลยนะคะ ก็จะสะดวกในการเก็บข้อมูลมากขึ้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็ หากมีข้อสงสัยอะไรก็ทักทาย สอบถามหรือมีเทคนิคดีก็มาแชร์กันได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่ ตั้งใจ รับชมรับฟังขอขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย